ไดไดอาน่าทนไม่ไหวโผล่คอมเมนต์กลางไอจีแอฟทักษอรหลังน้องปีใหม่ถือพวงมาลัยก้มกราบตักแม่เนื่องในวันเกิด ต้องบอกว่าอบอุ่นไปทั้งหัวใจสุดๆ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้สาวแอฟทักษอรนั้นได้พาครอบครัวไปไหว้พระทำบุญนั่งเรือหรูฉลองวันเกิดลูกสาวน้องปีใหม่เอวริน เตชะนรงค์ โดยงานนี้คุณยายได้โพสต์ข้อความระบุแคปชั่นว่าทำบุญวันเกิดปีใหม่ Ending the New Year Day Eve with Water Speeding และล่าสุดก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจเมื่อสาวไดไดอาน่าทนไม่ไหวโผล่คอมเมนต์กลางไอจีแอฟทักษอรหลังน้องปีใหม่ถือพวงมาลัยก้มกราบตักแม่เนื่องในวันเกิด โดยสาวแอฟได้โพสต์ภาพขณะลูกสาวน้องปีใหม่ก้มกราบโดยระบุข้อความว่า รูปที่ต้องมีทุกปี แฮชแท็ก ปีใหม่เอเวอริน จากนั้นสาวไดไดอาน่าก็เข้ามาแสดงความชื่นชมน้องปีใหม่กับแอฟทักษอรทันทีว่า Happy Birthday หนูปี ชื่นใจได้เห็นหนูโตขึ้นเก่งขึ้นทุกปีเลย ชื่นชมแม่แอฟเลี้ยงน้องเก่งมาก มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน